สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ก็จะได้นำเสนอเรื่องกล้วยน้ำว้านะครับ เพราะว่าในสวนบางทองตำบลเก้าเลี้ยวอำเภอเอ่อตำบล หัวดงอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่นะครับ ปลูกกล้วยน้ำว้าไว้เป็น ต้นไม้พี่เลี้ยงของต้นไม้เศรษฐกิจหลัก ทั้งนี้โดยปลูกกล้วยน้ำว้าไว้ในพื้นที่หกไร่แล้วนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจ นี่แหละ เวลากล้วยออกเครือมา มากกินไม่ทัน ผู้ดูแลสวนก็เอาไปขายบ้าง ปล่อยให้นกหนูกินตามอัธยาศัยบ้าง ก็ได้ทำบุญทำทานให้แก่สิงสาราสัตว์ในพื้นที่ไปด้วยนะครับ เอ่อ เมื่อคราวที่แล้วที่ย่านตลาดท่าใหญ่ ริมแม่น้ำปิง มีลิงตัวหนึ่งป้วนเปี้ยนอยู่ในตลาดเป็นลิงไม่มีเจ้าของ เอ่อ เขามาข้างๆบ้านผมนะครับ ผมบอกกับลิงว่าอยากกินกล้วยก็แวะไปกินที่สวนบางทอง เขาแสยะเขี้ยวเหมือนกับรับรู้การสื่อสารระหว่างผมกับเขา ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาแวะเวียนไปกินกล้วย น้ำว้าที่ สวนบางทองของผมบ้างหรือเปล่า นะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องกล้วยน้ำว้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ในโอกาสต่อไปจะได้นำเสนอเรื่องอื่นอื่นอีกต่อไป สวัสดีครับ